เส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ การกลับมาลุ้นแชมป์ลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พร้อมหรือยัง หลังจากที่ทำสถิติไม่แพ้ใครติดต่อกัน 17 เกมในทุกรายการ นับตั้งแต่เกมสุดท้ายที่แพ้คาบ้านให้กับเบิร์นลีย์ 2-0 เมื่อ 23 มกราคมที่ผ่านมา รวมถึงการเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ด้วยผลต่าง 3 ประตูติดต่อกัน 4 เกม ชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเป็นที่น่าจับตามองกันอีกครั้ง ด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นที่เรียกเสียงซีซาร์ทำให้ถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้จะยังไม่จบลง แต่แฟนปีศาจแดงหลายคนก็เริ่มเชื่อมั่นแล้วว่าในซีซั่นหน้าพวกเขามาแน่ กับการลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดหลังจากห่างหายไปนานกว่า 7 ปี หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อก็คือ การได้บรูโน่แฟร์นันด์เข้ามาเสริมทัพในแดนกลาง ซึ่งทำให้อสูรแดงของโอเลกุน่าโซชากลายเป็นคนละทีมจากช่วงครึ่งซีซั่นแรก ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม โซชาซื้อเฟอร์นันด์เข้ามาเสริมในแดนกลาง และนำโอเดียนอิกาโลเข้ามาเป็นอะไหล่ในแดนหน้าชั่วคราว ผลที่ออกมากลับกลายเป็นว่ากองกลางชาวโปรตุเกสเป็นคนปลุกผีอย่างแท้จริง ด้วยการเข้ามาขับเคลื่อนเกมรุกในแดนกลาง ช่วยสร้างโอกาสในการทำประตูให้กับเพื่อนร่วมทีม ส่งผลให้นักเตะคนอื่นทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าปีก่อนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ก่อนจะโดนหยุดความร้อนแรงด้วยไวรัสโควิด -19 แต่อาจจะถือเป็นความโชคดีของสโมสรกับการร้างการแข่งขันไปกว่า 3 เดือน เพราะมันทำให้นักเตะที่กำลังฟื้นฟูอาการบาดเจ็บอย่างมาคาราฟอร์ดและพอป็อกบาได้มีโอกาสพักอย่างเต็มที่และกลับมาโชว์ฟอร์มเปรี้ยงปร้างกันอีกครั้ง ผลงาน 5 เกมหลังสุดเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดี พวกเขาเก็บชัยชนะ 4 นัดและเสมอเพียงนัดเดียว ยิงไป 15 ประตู เสียแค่ 4 ลูก ทุกคนทุกตำแหน่งโชว์ฟอร์มได้ดี ไล่มาตั้งแต่ดาวิดเดเคอาผู้รักษาประตูไปจนถึงกองหน้าที่โซชาได้เจอกับ3ประสานในฝันอย่างแรดฟอร์ด มาซิยาวและกรีนวูด พอป็อกบาที่ทำตัวมีปัญหาในช่วง 2 ปีหลัง ก็กลับมาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีม ประสานงานร่วมกับบรูโน่แฟร์นันด์ได้อย่างลงตัว ช่วยกันเสกสรรปั้นแต่งเกมรุก จนทำผลงานกระฉูดแตกน่าเกรงขามอย่างที่เห็น ความลงตัวในทีมเกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ แม้ว่าจะมีสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือในแดนหลัง ที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีม โชว์ความเป็นจุดอ่อนให้เห็นในบางครั้ง รวมถึงในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกคนที่ยังเป็นคู่ขา ก็ยังหาใครมายืนระยะไม่ได้ แต่เชื่อว่าหากเกมรุกยังยิงได้ต่อเนื่องแบบนี้ เกมรับก็คงไม่ต้องลำบากอะไร ดังนั้นการบ้านในช่วงซัมเมอร์นี้ของกุนซือหน้าทารกก็คือ การหากองหลังตัวกลางดีๆสักคน ที่จะเข้ามาจับคู่กับแม็กไกวร์เพื่อช่วยเสริมหลังบ้านให้กับปีศาจแดงให้แน่นปึกอีกครั้ง ชื่อของคาลิดูคูลิบาลีและนาธานอาเก้ที่ปรากฏขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อน หลังจบเกมกับบอร์นมัธเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีว่าโซชาต้องการหาใครสักคนเข้ามาเติมเต็มให้กับทีมในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่ง แต่สิ่งที่อยากจะบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแล้วหรือยังกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็คือ ผลงานหลังจบฤดูกาลนี้ เรดเดวิลอยู่บนเส้นทางที่สดใสไร้ริ้วรอยในเกือบทุกรายการ ทั้งพรีเมียร์ลีกที่ 4 เกมสุดท้ายพวกเขาจะมีงานหนักเพียงแค่เกมเดียวก็คือ การตัดสินโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเลสเตอร์ซิตี้ในนัดสุดท้าย ส่วน FA คัพนั้นก็มีแต่ทีมวัวเคยขาม้าเคยขี่กันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเชลซีที่ต้องเจอกันในรอบตัดเชือก ซึ่งก็เคยเอาชนะแบบไปกลับมาแล้วในพรีเมียร์ลีก และถ้าหลุดเข้าชิงชนะเลิศ ไม่ว่าจะเจอใครก็ตาม ระหว่างอาร์เซนอลหรือแมนซิตี้ สถิติในฤดูกาลนี้แมนยูถือว่าเหนือกว่า นี่จึงเป็นถ้วยที่พวกเขาน่าจะคาดหวังได้ ส่วนรายการสุดท้ายอย่างยูโรปาลีกนั้น แทบจะเป็นอะไรที่โซชาและลูกทีม เล่นไปผิวปากไปก็ไม่น่าเกลียด เพราะเมื่อมีการประกบคู่ออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อน เส้นทางการเป็นแชมป์เรียกได้ว่า แทบจะไม่มีสิ่งกีดขวางให้รำคาญลูกตาแม้แต่เล็กน้อย ดังนั้นหากจบฤดูกาลนี้พวกเขาสามารถคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพร้อมกับได้แชมป์สักถ้วย หรืออาจจะเหมาทั้งหมด เส้นทางในซีซั่นหน้าเจิดจ้ายิ่งกว่าพระอาทิตย์10ดวง ฤดูกาลหน้าของโอเลกุน่าโซชาและลูกทีมจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่ง เพราะนี่คือการกลับมาลุ้นแชมป์อย่างจริงจังที่สุด นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือไปเมื่อปี 2013 ที่สำคัญมันจะทำให้บรรดาเด็กผีได้กลับมาเชิดหน้าชูคอบนโลกโซเชียลกันอีกครั้ง แฮร์รี่แม็กไกวร์ถึงเวลาโดนทัวร์ลงซะแล้ว หลังเจ้าตัวทำพลาดประกบตัวผิดจนทำให้ทีมเสียประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ โดยในโลกโซเชียลนั้นต่างพากันแซวกัปตันแมนยูกันยกใหญ่ บ้างก็ว่านี่คือร่างทรงของดาวิดลุยในเวอร์ชั่นค่าตัวแพงชัดๆ แมนยูเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 2-2 ในโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา แน่นอนผลบอลดังกล่าวไม่เป็นที่น่าพอใจเอาซะเลย เนื่องจากหากแมนยูเก็บ 3 แต้มได้ พวกเขาจะแซงเลสเตอร์กับเชลซีขึ้นรั้งอันดับ 3 ทันที แต่สุดท้ายกลับพลาดท่าโดนตีเสมอช่วงทดเวลาบาดเจ็บ และแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็มีส่วนผิดพลาดมากกับจังหวะนี้ โดยแฟนบอลในโลกโซเชียลพากันออกมาแซวกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกกันยกใหญ่ โดยมีหลายคนบอกว่านี่แหละคือดาวิดลุยกองหลังจอมเฟอะของอาร์เซนอลในเวอร์ชั่นที่ค่าตัวแพงกว่าเท่านั้นเอง นอกจากนี้ยังมีข้อความที่บอกว่าเกมนี้แม็กควายเอาแต่พลาดลูกกลางอากาศจนทีมเสียประตูทั้งสองลูก ทั้งนี้แม็กควายได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเป็นความผิดพลาดของแนวรับแมนยูเองเลยทำให้ทีมชวดคว้า3แต้มแต่แฟนบอลไม่เห็นด้วยโดยชี้ว่าเป็นเพราะแข้งวัย 27 ปีต่างหากที่พลาดทั้ง2ประตูที่ทีมเสียไป เนมันยามาติดชมดาวรุ่งแมนยูไนเต็ดมีความเป็นมืออาชีพสูงจนน่าทึ่ง เนมันยามาติดกองกลางตัวรับมากประสบการณ์ของแมนยูไนเต็ดออกโรงยกย่องชื่นชมเหล่านักเตะดาวรุ่งปีศาจแดงชุดปัจจุบันว่ามีความเป็นมืออาชีพสูงและอนาคตไกลทุกคนแน่นอน บอกตรงๆนะการที่นักเตะดาวรุ่งจะสอดแทรกเข้ามาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เด็กๆของเรากลับทำสำเร็จแล้วหลายคนทั้งๆที่ยังขาดประสบการณ์ด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามผมอยากให้เครดิตพวกเขาเยอะๆหน่อยว่าที่แต่ละคนได้รับโอกาสจากผู้จัดการทีมนั้นก็เป็นเพราะความเป็นมืออาชีพกันค่อนข้างสูงซึ่งนี่แหละคือคุณสมบัติจำเป็นสำหรับช่วงเปลี่ยนผ่านจากชุดเล็กสู่ชุดใหญ่แบบถาวร โดยเฉพาะชาวคณะอย่างแรดฟอร์ด มาซิยาว กรีนวูด 3 คนนี้จิตใจแข็งแกร่งเหนือกว่าเด็กคนอื่นในรุ่นเดียวกันอย่างชัดเจนและนั่นทำให้โซชาต้องยอมส่งลงสนามต่อเนื่องทุกนัด ถึงแม้ว่าการรักษาความสม่ำเสมอจะค่อนข้างยากซึ่งพวกเขาต้องเก็บสะสมชั่วโมงบินไปเรื่อยๆแต่เชื่อเถอะว่ามีอนาคตอันยิ่งใหญ่รออยู่ทุกคนแน่นอน รอยคีนตำนานกัปตันจอมโหดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจสุดๆว่าทีมรักจะสามารถโกยแต้มรัวๆจนจบฤดูกาลนี้ด้วยอันดับบนพื้นที่ท็อปโฟร์เพราะโมเมนตัมกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นแบบสุดๆผมรู้ว่าทุกคนรู้อยู่แก่ใจตั้งแต่ช่วงก่อนล็อกดาวน์แล้วมั้งว่าโมเมนตัมของแมนยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นสุดๆสิ่งสำคัญคือนักเตะที่ซื้อเข้ามาอย่างบรูโน่ แฟร์นันด์ระเบิดฟอร์มแจ่มได้โดยไม่ต้องเสียเวลาปรับตัว ป็อกบาหายเจ็บก็กลับมาเล่นดีอีกครั้งสองคนนี้คือกุญแจสำคัญ เด็กๆทำผลงานกันอย่างเต็มที่โดยไม่มีใครสนใจเรื่องระดับชั้นระหว่างทีมเรากับลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้ เป้าหมายใหญ่สุดในตอนนี้คือพยายามไล่เชลซีกับเลสเตอร์ให้ทันเพื่อชิงอันดับบนพื้นที่ท็อปโฟร์มาให้ได้ก่อน แน่นอนว่าทุกคนอยากเห็นทีมกลับมาคว้าแชมป์อะไรสักอย่างมาครองให้ได้เร็วที่สุดแต่ขณะเดียวกันการพาทีมกลับไปเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องอย่างมั่นคงอีกครั้งก็สำคัญมากเช่นกันซึ่งผมฟันธงเราทำได้แน่นอน เนมันยามาติดกองกลางอาวุโสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับปากแฟนบอลว่าจะหาทางคืนความสุขและล่าความสำเร็จมาฝากเมื่อจบซีซั่นนี้เพราะส่งทีมกำลังมาดีทั้งกลุ่มชะตาตัวเองอยู่ในมือ แม้จะเพิ่งเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมา 2-2 แต่ทีมก็มี 59 คะแนนเท่ากับเลสเตอร์อันดับ 4 เป็นรองเพียงแค่ประตูได้เสียส่วนกับเชลซีอันดับ 3 ตามหลังแค่แต้มเดียว ขณะที่เส้นทางฟุตบอลถ้วยอย่าง FA คัพก็ถึงรอบรองส่วนยูโรปาลีกก้าวเข้าสู่รอบรองแล้ว1ขานั่นทำให้ดาวเตะวัย 32 เชื่อว่าหากเล่นกันได้ตามมาตรฐานปีศาจแดงจะพุ่งชนทุกความสำเร็จทั้งท็อป 4 บนตารางพรีเมียร์ลีกพร้อมดับเบิลแชมป์ เสมอแล้วก็แล้วไปเชิดหน้าขึ้นยังเหลืออีกตั้ง 3 เกมต่อไปคือดวลกับพาเลซวันพฤหัสผมเชื่อมั่นหากจะได้เฮกันครบเราจะได้ตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีก 2 สัปดาห์ข้างหน้ามันสำคัญกับเรามาก จะต้องทุ่มให้สุดกำลังนักเตะรับปากว่าจะเหยียบคันเร่งเต็มที่เพื่อพาสโมสรไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ แน่นอนรวมถึงรอบรองชนะเลิศเอฟเอคัพที่จะพบกับเชลซีดังนั้นเราจะทำอย่างเต็มที่เพื่อให้สาวกเรดเดวิลภูมิใจ มาติดกล่าวทิ้งท้าย